สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ NuiStartarot 9147 กลับมาพบกับทุกคนพร้อมความรู้สึกดีๆ พร้อมความตั้งใจดีเหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้ มีกำลังใจดีๆ จากจักรวาล Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มามอบให้กับทุกคน เพราะเรา รู้ว่าถ้า เราทุกคนมีความชัดเจน เลือกและตัดสินใจในสิ่งที่มันเป็นความหวัง มันเป็นเป้าหมาย มันเป็นสิ่งที่ เราแต่ละคนอยากทำจริงๆอะค่ะ ถ้าเราเลือกแล้วก็อยู่ในเส้นทางที่ใช่ ถ้าเราเลือกทำในสิ่งที่ชัดเจนกับความฝัน ชัดเจนกับเป้าหมายของตัวเอง อย่างแท้จริง เราทุกคนจะรู้ว่า ชีวิตคนเรามันจะมีสายสัญญาณความสุขความโชคดีมาเป็นระยะระยะ ถ้าเราเลือกสิ่งที่ใช่ และมันอยู่ในเส้นทางสำหรับตัวเอง แต่ถึงยังไงก็ตามต่อให้เรารู้แล้วว่าเราอยู่ในเส้นทางที่ใช่ แต่กำลังใจตลอดเส้นทางที่เราเลือกตัดสินใจเดินมันยังคงเป็นสิ่งสำคัญเสมอนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการอัดคลิปในครั้งนี้ค่ะว่า สำหรับผู้ที่ชัดเจน เลือกอยู่ในเส้นทางที่ใช่ รู้แล้วว่าความหวังความฝันเป้าหมายของตัวเองคืออะไร กำลังใจจากจักรวาล Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฝากเรามาบอกในวันนี้คืออะไร กำลังใจจากจักรวาล Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มอบให้กับทุกคนที่อยู่ในเส้นทางที่ใช่ชัดเจนกับความหวังความฝันเป้าหมายของตัวเองคืออะไร โอ้ใบนี้แสดงตัวนะคะ ไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่าถ้าคุณชัดเจนกับตัวเอง นั่นแปลว่ากำลังใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลก็บอกว่า here and now ค่ะ ขอให้ มีสติมีสมาธิชัดเจนให้ความสำคัญ กับทุกวันของคุณเองอะค่ะว่าในแต่ละครั้งในแต่ละวันที่ตื่นขึ้นมา ขอให้เรากำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนว่าวันนี้เราต้องการจะทำอะไร อย่างที่บอกว่าในแต่ละเส้นทางในแต่ละความฝันของคนเราอะค่ะ มันจำเป็นที่จะต้องใช้เวลากว่าที่จะเดินทางไปถึงเป้าหมายไปถึงความสำเร็จ ไปถึงฝั่งฝันเราก็เป็นคนหนึ่งที่ on the way อยู่ในเส้นทางนั้น อย่างที่บอกว่าถ้าตามช่องเรามาหรือผ่านมาเจอคลิปของ NuiStartarot 9147 โดยบังเอิญ เราจะบอกทุกคนทุกครั้งเสมอว่าในช่องเราเป็นพื้นที่เล็กๆในการที่จะให้กำลังใจ และเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำลังอยู่บนเส้นทางของการที่ตัดสินใจทำในสิ่งที่ชอบและสิ่งที่ใช่กับตัวเอง ถ้าเราทุกคนเลือกทำในสิ่งที่ชอบสิ่งที่ใช่กับตัวเองอะค่ะ เราจะรู้ได้โดยตัวของเราเองอะค่ะว่าทุกวันวันนี้ here and now สิ่งที่เราทำอยู่ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตคนเรา จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขอะค่ะ เราทุกคนจะเหมือนกับเด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะ ที่อยู่บนก้อนน่าจะเป็น รูปโลกรูปไข่ที่เปิดออกมา นั่นแปลว่า here and now ถ้าเราเลือกในสิ่งที่มันใช่สำหรับตัวเรา เราจะเปรียบเสมือนกับ ออกมาจากเปลือกไข่ ออกมาจากสิ่งที่มันถูกห่อหุ้มตัวเราอยู่ เราทุกคนพร้อมที่จะชัดเจนแล้วว่าเราพร้อมที่จะเปิดเผยความเป็นตัวเอง พร้อมที่จะเปิดเผยตัวตนของตัวเราเอง พร้อมที่จะบอกคนอื่นให้รู้ว่าความหวังความฝันเป้าหมายสิ่งที่ชอบสิ่งที่ใช่สำหรับเราคืออะไร เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราทุกคนชัดเจนกับตัวเราเองอะค่ะ ทุกอย่างชีวิตมันจะ happy มันจะรายล้อมไปด้วยสิ่งที่จะค่อยๆมาตอบโจทย์ สิ่งที่จะมา support ให้แต่ละวันของเราเจอแต่เรื่องราวที่ดีๆ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากหน้าไพ่ใบนี้มันเป็นโทนสีเขียวเป็นสีของ ธรรมชาติ สีของความสบายตาสบายใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่มองไปสีเขียวมันจะบ่งบอกถึงความสงบร่มเย็นสบายใจ และไพ่ใบนี้เป็นหมายเลข 32 3บวก2คือ 5 ค่ะ หมายเลข 5 คือหมายเลขของการเปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทุกคนตัดสินใจและเลือกทำในสิ่งที่มันเป็นความหวัง เป็นความฝัน เป็นเป้าหมายของตัวเราเองอะค่ะ นั่นแปลว่าชีวิตของเราทุกคนก็จะ เปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ เพราะในเมื่อเราได้ตัดสินใจแล้วว่าเราเลือกทำสิ่งนี้ ความหวังความฝันเป้าหมายของเราคืออะไร เส้นทางเราก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะเรารู้แล้วว่าเราจำเป็นที่จะต้องสำหรับบางคน ถ้าสิ่งที่ เป็นความหวังเป็นความฝันเป็นเป้าหมายมันแตกต่างจากชีวิตเดิมๆที่เราผ่านมา นั่นแปลว่ามันก็ถึงเวลาของการที่จะต้องเปลี่ยนแปลง ชีวิตคนเรามันเปลี่ยนแปลงทุกวันนะคะ เพียงแต่ว่าในบางครั้งเราจะรู้สึกตัวหรือไม่รู้สึกตัวก็แค่นั้นเอง แต่ถ้าอย่างที่บอกว่าวันนี้เราเปิดไพ่ เพื่อที่จะให้กำลังใจสำหรับคนที่ชัดเจนกับตัวเอง คนที่รู้แล้วว่าเป้าหมายเส้นทางที่ใช่ของตัวเองคืออะไร เพราะฉะนั้นถ้ารู้แล้วอะค่ะ เส้นทางที่จะเดินไปข้างหน้ามันย่อมแตกต่างจากเส้นทางในชีวิตเดิมๆที่ผ่านมาแน่นอน การที่จะพบหรือเจอเส้นทางใหม่ในชีวิต ไม่มีคำว่าเสียเวลานะคะสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ไม่มีคำว่าเสียเวลากับสิ่งที่เรารู้ว่ามันเป็นเส้นทางที่ใช่ ไม่มีคำว่าเสียเวลาสำหรับสิ่งที่เรารู้สึกว่า ใน lifetime นี้อันนี้คือสิ่งที่เราอยากทำที่เรากล้าพูดแบบนี้เพราะว่า ณตอนนี้เราอายุเข้าหลักห้าแต่เราเพิ่งจะมาค้นพบตัวเองว่า เราความรู้สึกลึกๆ intuition ของเรา เราเพิ่งหาความเป็นตัวของตัวเราเองเจอ เราเพิ่งรู้ว่าชีวิตนี้เราอยากจะทำอะไร และเมื่อเราชัดเจนกับตัวเองแล้วเรากล้าบอกทุกคนที่ผ่านมาเจอช่องเราในวันนี้ค่ะว่า ถ้าคุณเลือกคุณตัดสินใจทุกอย่างมันมี timing ทุกอย่างมันมีเวลาของมันเอง เพียงแต่ว่าถ้าคุณกล้าเลือกกล้าชัดเจนกับตัวเอง และคุณเปลี่ยนเส้นทางไปในทางความฝันที่คุณอยากจะทำจริงๆ ชีวิตคุณจะมีความสุขในทุกๆวัน ทรายสัญญาณความสุขมันจะพุ่งตรงมาหาคุณเองค่ะ เรากล้าพูดเรา กล้าใช้ประสบการณ์ของตัวเราเองมาเป็นเครื่องการันตีและให้กำลังใจกับทุกคน เราเองก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่เรารู้ว่าเส้นทางที่เราทำอยู่นะตอนนี้ มันคือสิ่งที่เราอยากทำที่สุด เพราะฉะนั้นทุกวันในแต่ละวันของเรา มันจึงเต็มไปด้วยความสุขเล็กๆน้อยๆที่ค่อยๆเหมือนหยอดกระปุกไปเรื่อยๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคน อยู่ในเส้นทางที่ใช่ เลือกทำในสิ่งที่มันเป็นความหวัง เป็นความฝัน เป็นเป้าหมาย NuiStartarot 9147 เป็นกำลังใจให้กับทุกคนอยู่กับปัจจุบันโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการจะทำมากที่สุดอะค่ะ บางครั้งไม่จำเป็นต้องมองไปในระยะที่มันไกลเกินไป มองไกลเกินไปเราอาจจะมองภาพไม่ชัดเจน หรือเกิดความรู้สึกเหนื่อยและท้อได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป้าหมายเราชัดขอให้ทุกวันเป็นวันที่เราค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆค่ะ แล้ววันหนึ่งคุณจะถึงจุดหมายปลายทางแน่นอนค่ะ ใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีความสุขในทุกๆวันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อว่า ถ้าคุณเลือกและตัดสินใจอยู่ในเส้นทางที่ใช่ คำตอบจากจักรวาล Higher Self จักรวาลต้องการจะให้กำลังใจอะไรคุณอีกคะ ถ้าคุณเลือกอยู่ในเส้นทางที่ใช่ คุณรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจทำนะตอนนี้มันใช่ มันตอบโจทย์ตรงใจคุณที่สุด กำลังใจจากจักรวาลที่จะมอบให้คุณ จักรวาลกำลังจะให้กำลังใจอะไรพวกคุณคะ อ่ะค่ะ มาหงายมา2ใบนะคะ Be happy Big แล้วก็ Happy Change ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกคุณตัดสินใจแล้วว่าสิ่งนั้นมันใช่ มันตอบโจทย์สิ่งที่คุณอยากทำมากที่สุด ขอให้มั่นใจค่ะ กำลังใจจากจักรวาลออกมาบอกอย่างชัดเจนว่ามันจะเป็นความสุข ที่ยิ่งใหญ่ เป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ และมันจะนำมาซึ่งความสุข ความสดใส ความแฮปปี้ คุณจะมีออร่า มีพลังความเป็นตัวของตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราชัดเจนกับตัวเอง พลังความสุข พลังออร่าในตัวเรา จะเปล่งประกายออกมาจากข้างใน และทำให้คนที่อยู่รอบข้างเรารับรู้ได้ถึงพลังงานความสุข ความชัดเจน ความเป็นตัวของตัวเราเองค่ะ ไพ่ใบต่อมากำลังใจจาก universe จากจักรวาลออกมาตอกย้ำว่ามันใช่ค่ะ ถ้าคุณตัดสินใจแล้วอะค่ะ ทุกอย่างมันจะใช่ และนี่คือหนึ่งกำลังใจหนึ่งเครื่องหมายหนึ่งคำยืนยันจากจักรวาลค่ะ ว่ามันใช่ มันถึงเวลาแล้วค่ะ คำยืนยันความรู้สึก เสียงการันตีจากใครก็ไม่ดังเท่ากับความรู้สึกชัดเจนของตัวคุณเองนะคะ การที่คุณผ่านมาเจอไพ่มาเจอช่องเรามาเจอหลายๆช่อง บางครั้งมันคือเป็นเพียงเครื่องการันตีเป็นเพียงอีกหนึ่งคำยืนยันเพื่อให้คุณรู้สึกมั่นใจและมีความสุขเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะอย่างที่เราบอกว่ากำลังใจคือสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคน โดยเฉพาะคนที่กล้าเลือกกล้าตัดสินใจอยู่ในเส้นทางที่ใช่ เพราะไม่รู้ว่าเส้นทางที่เลือกเดินมันต้องเดินไปอีกไกลเท่าไหร่กว่าจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นกำลังใจมันถึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ และกำลังใจจาก Universe จากทั้งสองใบนี้ก็ออกมา ดีงามเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ว่าสิ่งที่ทุกคนเลือกมันใช่ค่ะ สิ่งที่ทุกคนเลือกมันใช่ค่ะ และมันก็จะนำมา ซึ่ง ความสุขที่ยิ่งใหญ่ very very happy ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่า จากไพ่ทาโร่ค่ะ จักรวาล Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะให้คำแนะนำอะไรคุณอีก คำแนะนำกำลังใจจากจักรวาล Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ การที่คุณเลือกมาอยู่ในเส้นทางที่ใช่ ความหวังความฝันเป้าหมาย คำแนะนำ กำลังใจจากจักรวาล Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะบอกอะไรกับทุกคนอีกค่ะ ในวันนี้ โอ้โห ถ้าคุณเลือก สิ่งที่มันใช่สำหรับตัวคุณเอง ความหวังความฝันเป้าหมาย ความ มั่นคงในชีวิตในครอบครัวในหน้าที่การงานมาแน่นอนค่ะ ไพ่สี่ไม้ค่ะ ไพ่สี่ไม้บ่งบอกถึงการ ตั้งรากฐาน ครอบครัวหน้าที่การงาน ความมั่นคงในชีวิตตามคุณมาแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเลือกสิ่งที่ใช่กำลังใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือออกมาบอกทุกคนว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ มันจะประสบความสำเร็จ มันจะเป็นความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความเขาเรียกว่าอะไรนะ มันคือเหมือนเป็นบ้านนะคะ สี่เสาบ้านลงเสาไว้อย่างเรียบร้อยสวยงาม เพราะฉะนั้นถ้าเลือกสิ่งที่ใช่ ชัดเจนกับตัวเอง ความสุขความสำเร็จ มาหาคุณแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีก2ใบนะคะ ว่าจักรวาล Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการให้กำลังใจและคำแนะนำโอ้โห ดีมากค่ะ อีกใบหนึ่งคือไพ่1ถ้วยค่ะ เดี๋ยวขออีกใบหนึ่งแล้วกัน แล้วดูพร้อมกันทีเดียว โอ้โห โอ้โห หลายรอบมากนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยดูแบบนี้ดีกว่า เมื่อกี้ใบนี้ออกมาใบแรกเนาะ แต่เอาไว้สุดท้าย ถ้าคุณเลือกสิ่งที่มันตอบโจทย์ตรงใจกับคุณนะคะ ไม่ว่าเส้นทางนั้นอย่างที่บอกไม่ต้องไปกังวลว่าไอ้ทางที่เลือกที่คุณเลือกเดินเนี่ยมันจะต้องเดินไปไกลอีกขนาดไหน แต่ถ้าคุณเลือกและตัดสินใจแล้วเนี่ยค่ะ มันคือ Eight of Cup มันคือหนึ่งถ้วยของการเริ่มต้นด้วยพลังที่มีความสุข happy ที่สุด มันคือถ้วยที่คุณเลือกแล้วอะค่ะ มันคือหนึ่งถ้วยที่คุณอยากได้มากที่สุด และในหนึ่งถ้วยนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับ feeling passion หนึ่งถ้วยในที่นี้มันจะมาพร้อมกับโอกาสใหม่ๆ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ มือในที่นี้ อาจจะเป็นมือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นโอกาสที่มาจากที่ไหนก็ได้ค่ะ ในจักรวาลนี้อะไรเกิดขึ้นได้เสมอ และเมื่อคุณชัดเจนกับเส้นทางของตัวคุณเอง คุณชัดเจนกับเป้าหมาย การเดินทางความฝันของคุณมันจะเริ่มต้นด้วยสิ่งที่ดีงาม มันจะเป็น passion ทำให้คุณมีความสุข เพราะการที่เราได้เลือกและตัดสินใจจากสิ่งที่เราชอบมากที่สุดแล้วอะค่ะ ความสุขมันได้เกิดและเริ่มต้นขึ้นแล้วจากการที่คุณตัดสินใจแล้วอะค่ะ หนึ่งถ้วยมา เป็นพลังงานความรู้สึกของการเริ่มต้นที่ดีๆค่ะ หนึ่งถ้วยมา แล้วเมื่อกี้ต่อมาใบนี้คือไพ่หนึ่งไม้ค่ะ จากเรื่องที่มันเป็นความหวัง เป็นความฝัน เป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเป็น feeling เนาะถ้วย แต่พอคุณได้เลือกแล้วอะค่ะ จากถ้วยมันจะเปลี่ยนเป็นมาเป็นพลังงานของไพ่ไม้ นั่นแปลว่าความฝันของคุณมันจะเป็นรูปเป็นร่าง ขึ้นมาอย่างชัดเจน เพราะเป็นไพ่หนึ่งไม้ เป็นไพ่ที่ บอกถึงการเริ่มต้น บอกถึงการ เหมือนอะไรนะ หน้าที่การงาน จากสิ่งที่มันเป็นเพียงความฝัน เป็นภาพฝัน เป็นอารมณ์ความรู้สึก แต่คุณจะสามารถทำให้มันงอกเงยและประสบความสำเร็จได้ค่ะ หนึ่งถ้วยและหนึ่งไม้มันเป็นฟีลลิ่งที่ดีมากนะคะ มันยิ่งออกมาตอกย้ำว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณชัดเจนกับตัวเองค่ะ ความฝันอารมณ์ความรู้สึกของคุณมันจะทำให้ ความฝันของคุณเป็นจริงได้ จากหนึ่งไม้ค่ะ มือในหนึ่งถ้วย มือในหนึ่งไม้ มือในที่นี้มันต้องเริ่มต้นมาจากมือของตัวคุณเองก่อนนะคะ คุณต้องเป็นคนที่ให้โอกาสตัวเองก่อน กล้าเลือกกล้าตัดสินใจ และหลังจากนั้นเนี่ยค่ะ มือในที่นี้มันอาจจะเป็นมือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นปาฏิหาริย์ เป็นใคร หลายๆคนก็ได้ที่พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ แต่อย่างที่บอกมือแรก จะต้องเป็นมือของตัวเราเองก่อน มือในการที่จะกล้าเลือก มือในการที่จะกล้าตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจจากความ อารมณ์ความรู้สึกเป้าหมายสิ่งที่ตัวเองมี passion มากที่สุด พอเราได้ในสิ่งที่มันเป็น passion เป็นความฝันของเรามากที่สุดแล้วอะค่ะ สิ่งที่มันเป็นความฝัน ภาพฝันมันจะกลายเป็นความจริงได้ หนึ่งไม้มันจะค่อยๆเติบโตงอกงามได้ค่ะ และมันจะเป็นหนึ่งไม้ที่ strong ชัดเจน มีความหนักแน่น แล้วคุณจะได้รับโอกาส คุณจะได้แรง support จากจักรวาล Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปาฏิหาริย์สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าอะไรคะที่กล้าพูดแบบนี้ เพราะเมื่อกี้ไพ่ใบนี้ออกมาก่อน แต่อันเนี้ยมาขอเอาเป็นใบนี้เป็นใบสรุป ว่าถ้าคุณชัดเจนกับตัวเอง บั้นปลายชีวิตจุดหมายปลายทางของคุณมันจะมีความมั่นคงมั่งคั่ง เป็นไพ่สี่ไม้อะค่ะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการประสบความสำเร็จ อย่างชัดเจนแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณชัดเจนกับตัวเอง คุณรู้แล้วว่าคุณต้องการอะไร กำลังใจจากจักรวาล Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ออกมาบอกอีกครั้งหนึ่งปิดท้ายด้วยใบนี้แถมค่ะ ใบนี้ร่วงแสดงตัวมา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณชัดเจนกับความหวังความฝันเป้าหมายของตัวคุณเองอะค่ะ คุณจะสามารถใช้พลังงานของ The Fool ได้ค่ะ คุณจะเป็นคนที่มีอิสระ คุณจะเป็นคนที่มีความชัดเจนกับตัวเอง คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ คุณรู้แล้วว่าในบางครั้งเป้าหมายของคุณเนี่ยมันจะแตกต่างจาก เป้าหมายเส้นทางชีวิตเดิมๆ แต่ถ้าคุณเลือกแล้วคุณจะตัดสินใจแล้ว คุณจะเป็นเด็กแบบพลังงานของ The Fool กล้าคิดกล้าตัดสินใจไม่หวาดหวั่นไม่กลัว พร้อมที่จะเผชิญหน้า พร้อมที่จะฝ่าฟันไปกับ สิ่งที่จะอยู่ข้างหน้าค่ะ คุณจะไม่กลัวอะไรเลย เพราะคุณรู้แล้วว่าเส้นทางที่คุณจะเดินไปข้างหน้า มันคือความฝันของคุณน่ะ คนเราต้องใช้พลังงานของความเป็นเด็ก inner child ออกมา เราต้องรู้ว่าชีวิตเราอยากได้อะไร ในบางครั้งความฝันในตอนเด็กๆที่เรา เคยฝันเคยอยากเป็น แต่พอเวลาผ่านมาถ้าในบางครั้งถ้าเราไปหลงลืมหรือทำงานอื่นๆมากจนเกินไป มันอาจจะทำให้เราลืมเป้าหมายลืมความฝัน แต่มาถึงณวันนี้ ถ้าคุณชัดเจนกับตัวเอง พลังงานของ The Fool คือพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ค่ะ NuiStartarot 9147 กล้าการันตีกล้าเป็นกำลังใจให้ว่า ถ้าคุณเลือกสิ่งที่มันใช่สำหรับตัวคุณเองอะค่ะ คุณจะไม่กลัวอะไรเลย คุณจะมีคนที่จะพร้อมเดินไปข้างๆคุณ คุณจะมีน้องหมา คุณไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าเส้นทางข้างหน้ามันจะไปยังไง เพราะอย่างน้อยๆคุณจะมีตัวของตัวคุณเอง เป็น คนที่อยู่ในเส้นทางนั้นแหละ คนเราไม่จำเป็นจะต้องมีเพื่อนตลอดทุกการเดินทาง แต่เราต้องรู้ว่าตัวเราเองต้องการอะไรค่ะ คุณจะเป็นคนที่มีความสุขในสิ่งที่คุณเลือกแล้วอะค่ะ สีเหลืองเป็นสีของการที่มี passion คุณมีความพร้อม คุณมี ความสุขในการที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า พระอาทิตย์ ส่องแสงเป็นประกายมาให้คุณ คุณมีอุปกรณ์ มีความพร้อม มี เป้ใบน้อยๆ มีดอกกุหลาบอยู่ในมือ คนเราจะใช้ชีวิตพลังงานแบบ The Fool ได้นั้นแปลว่า เรารู้สึกว่าต้องไม่ธรรมดานะคะ คนที่จะใช้ชีวิตแบบ The Fool ได้นั่นแปลว่าคุณรู้จักตัวคุณเอง คุณกล้าเสี่ยง คุณกล้าลอง คุณไม่กังวลกับสิ่งที่ จะเกิดขึ้นในข้างหน้า เพราะว่าอะไรคะ ย้อนกลับมาใบนี้ไง ใบแรก ถ้าคุณชัดเจนกับตัวคุณเอง พลังงานของ The Fool จะทำให้คุณมีความสุข เพราะคุณจะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน here and now คุณชัดเจนในตัวคุณเองแล้ว คุณกระเทาะออกมาจากเปลือกไข่แล้ว คุณชัดเจน คุณไม่ได้ถูกเปลือกภายนอกที่มันหล่อหลอมคุณอยู่ แต่คุณออกมาจากเปลือกแล้ว คุณรู้แล้วว่าตัวตนที่ชัดเจนของคุณคืออะไร คุณพร้อมที่จะเปิดตัวเองออกไปสู่โลกภายนอก คุณพร้อมที่จะเจิดจรัส พร้อมที่จะบ่งบอกความเป็นตัวของตัวคุณเองให้โลกภายนอกได้รับรู้ เดี๋ยวขอแอบดูก่อนนะว่ามันเขียนว่าอะไร อ๋อ คุณพร้อมที่จะชัดเจน here and now ด้านนี้เขียนว่าอดีต ด้านนี้เขียนว่า future ค่ะ เพราะฉะนั้นในการที่คุณชัดเจนกับตัวคุณเองในปัจจุบัน คุณจะรู้ว่าอดีตคุณผ่านคุณเจออะไรมา แล้วคุณจะรู้ว่าในอนาคตคุณจะไปในเส้นทางไหน เพราะคุณอยู่ในเส้นทางที่มันอยู่ตรงกลาง อดีตมันคือบทเรียน อดีตมันทำให้คุณรู้แล้วว่าณตอนนี้คุณควรจะเลือกเส้นทางไหน ส่วนในอนาคตที่คุณจะไป คุณไม่ต้องกลัวค่ะ คุณใช้พลังงานหน้าไพ่ของ The Fool ได้เลยค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอิสระ ที่เรามีความชัดเจนกับตัวเราเอง เราไม่กังวลอะไรมากจนเกินไป กล้าเสี่ยงกล้าลุย ชีวิตเราจะสนุกสนานและชีวิตเราจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ เพิ่มขึ้นอีกเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นกำลังใจ จากจักรวาล Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมอบให้กับทุกคนที่ผ่านมาเจอช่องเราในวันนี้ ถ้าคุณกล้าเลือกกล้าตัดสินใจ คุณรู้แล้วว่าความหวังความฝัน passion เป้าหมายที่คุณอยากจะทำมากที่สุดในชีวิตนี้คืออะไร ขอให้คุณมุ่งหน้าเดินไปค่ะ ไพ่ทุกใบที่ออกมาในวันนี้ที่เปิดดีทุกใบ ความสุขความสำเร็จมันจะเริ่มต้นจากตัวคุณเอง 1ถ้วย 1ไม้ 4ไม้ และพลังงานของ The Fool ออกมาเป็นกำลังใจให้คุณเสมอค่ะว่า คุณจะมีความสุข คุณจะใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวคุณเอง คุณจะมีอิสระ คุณจะมีเขาเรียกนะ มี intuition มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง ที่น่าอิจฉาที่มีความสุขที่สุดอะค่ะ เพราะฉะนั้น ไม่รู้จะพูดอะไร คนอ่านไพ่เองวันนี้ก็รู้สึก happy มาก เพราะทุกหน้าไพ่ออกมาดีมากนะคะ เพราะฉะนั้น NuiStartarot 9147 ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนเริ่มต้นและใช้พลังงานของ The Fool กล้าเดินไปสู่ความหวังความฝันเป้าหมายในอนาคตของตัวเองค่ะ แล้วก็ฝากติดตาม NuiStartarot 9147 ด้วยนะคะ มีทั้งทาง YouTube ทาง TikTok แล้วก็ ในเพจ Facebook ในชื่อเดียวกันค่ะ เอาไว้พบกันในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ